เย่ทุกคนและตอนนี้เจนก็อยู่ที่ Pokémon Trainer Cruise นะคะ บนเรือนิปปอนมารุนั่นเองค่ะ นี่ข้างหลังใหญ่มากๆเลยบนเรือนี้เนี่ยก็คือออกเดินทางบนทะเลจริงๆ และภายในเนี่ยก็จะมีกิจกรรมมากมายที่รวบรวมเหล่าโปเกมอนเทรนเนอร์จากทั่วโลกมาอยู่ที่บนเรือนี้นั่นเองค่ะ เรียกว่าน่าสนใจและน่าสนุกมากๆ ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าข้างในเป็นยังไง ไปดูกันเลยดีกว่า และตอนนี้เจนก็อยู่บน Pokémon Trainer Cruise นั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าห้องนี้เป็นห้องที่รวบรวมเหล่าเทรนเนอร์โปเกมอนทั่วโลกมาอยู่ในห้องนี้เพื่อทำการ battle กันนั่นเอง โหทุกคนดูแบบ battle กันอย่างสนุกสนาน อยากจะร่วม battle บ้างเลยอ่ะ ไปดีไหมคะ และตอนนี้เจนก็อยู่ในห้องที่ไว้ใช้ battle ของโปเกมอนการ์ดกันนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่า เราโปเกมอนเทรนเนอร์จากทั่วโลกนะคะ จะต้องพกการ์ดมาเพื่อ battle กันที่นี่นั่นเองค่ะ ทุกคนก็คือดูตั้งอกตั้งใจแล้วก็ดูน่าสนุกกันมากๆเลย เห็นแล้วก็ อยาก battle ด้วย อีกแล้ว อยาก battle ด้วยอีกแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นเจนว่าจะไปตามหาเทรนเนอร์ สักคนหนึ่งหรือสองคนก็ได้ เพื่อไปคุยกับเขากันดีกว่าค่ะ bye นี่เจอโปเกมอนเทรนเนอร์แล้ว เราไปถามกันดีกว่า มาเร็วมาเร็ว Hi, hello, where are you from?
I'm from China.
What is your favorite Pokemon?
Well, my favorite Pokemon is Pikachu.
Pikachu. Like your hat?
Yeah.
<laughs> And can you show your card to camera? นี่ทุกคน การ์ดที่น้องใช้อ๋อ นี่ น่ารัก Bye, thank you. Bye bye. Say bye bye. นี่ก็ไปขึ้นเรือกันมาแล้วเรียบร้อย ทุกคนเห็นแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกใช่ไหมเรียกได้ว่าข้างในเนี่ยมีกิจกรรมให้ทำเยอะแยะมากมายเลย และก็แน่นอนว่าที่ท่าเรือมินาโตะมิไรเนี่ยก็ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกมากมายเช่นกันค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันนะคะ